ข่าววันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่กำลังเสนอนะครับ กับ Suzuki celerio นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ อัตโนมัติเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2014 ครับ เดี๋ยวผมพาชมสีสันรอบๆคันครับ สีสันสวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยปกติครับคันนี้แฟนผมก็ขับใช้งานอยู่ด้วยนะครับ รถใช้งานได้หายห่วงแน่นอนครับ แม็กเนี่ยใส่มาให้ใหม่นะครับ เป็นแม็กขนาด 13 นิ้วนะครับ ยางสวยๆเลยนี่ครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในคันนี้อย่างที่ผมบอกเนาะแฟนผมก็ เอารถไปใช้งานได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เบาะทรงคู่หน้าทรงสปอร์ตสวยสะอาดไม่มีขาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วครับ นิ่งมากครับ จอได้ เป็นจอ Android นะครับนี่ขนาด 7 นิ้ว เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ มีกล้องถอยให้แล้วนะครับ ตัวนี้ ระบบเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ เบาะแถว2นะครับ ก็สวยดีสะอาดไม่มีขาดนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ นี่ อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่ก็มีนะครับ เป็นรถที่ เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับนี่เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันบ้างครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึง นะครับ ด้วยความที่เป็นอีโก้คาร์นะครับ เครื่องขนาด 1,000 ซีซีนะครับ ก็ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแบบใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าแฟนผมขับรถใช้งานอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ใครมองหารถเล็กๆนะครับอีโก้คาร์ขับรถสบายๆนะครับ กระทัดรัด ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขอบคุณ